ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอั๋นโตโต้คาร์ครับที่สาขาเนติครับวันนี้อั๋นจะมาทำการรีวิวสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งครับที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไรและความประทับใจที่พี่เขาได้รับกลับไปจากศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ในวันนี้มีอะไรบ้างสวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวอั๋นขออนุญาตถามชื่อก่อนเลยครับพี่
ค่ะ ชื่อแอมค่ะ
พี่แอมนะครับวันนี้พี่แอมมาซื้อรถอะไรครับพี่
ค่ะ ซื้อ TOYOTA Altis ค่ะ
ติดสภาพรถเป็นไงครับพี่แอม
ดีมากค่ะ ทุกอย่างลุกดูเหมือนใหม่เลยค่ะ
เดี๋ยวอั๋นถามพี่แอมนิดนึงพี่แอมได้มีการทดลองขับมีการ test drive ยังไงครับพี่
เรียบร้อยค่ะ เมื่อสักครู่นี้เองแต่ได้รถทดลองขับถนนใหญ่นะคะ แล้วก็มีฝนตกด้วยก็ดูสมรรถนะที่ดี แล้วก็ตัวอุปกรณ์ภายในก็คือเรียเหมือนใหม่เลยค่ะ
โอเคครับพี่พี่แอมครับเดี๋ยวถามนิดนึงเรื่องการจัดเอกสารภายในไฟแนนซ์เป็นไงครับพี่
ค่ะ ไฟแนนซ์รวดเร็วมากค่ะ ภายใน10 นาทีแอมได้ผลเลยค่ะ
ครับพี่แอมเดี๋ยวอ่านจะให้พี่แอมลองคอมเมนต์ติชมพูดตามความจริงได้เลยนะครับพี่เกี่ยวกับด้านการบริการทั้งหมดและภาพรวมโดยรอบของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับผม
อย่างแรกเลยนะคะการบริการของพนักงานที่นี่ดีมากค่ะมีความใส่ใจมีความ ดูแลอย่างเป็นกันเองมากที่สุดนะคะแล้วก็มีการให้ข้อมูลโดยครบถ้วนในส่วนของการ test drive ที่ออกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะคะแล้วก็มีพนักงานต่างๆดูแลอย่างดีค่ะ
ครับพี่ โอเคขอบคุณพี่แอมมากครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายครับพี่แอมจะเป็นแบบประเมินการให้คะแนนตัวเซลล์คือตัวอั๋นเองครับพี่เดี๋ยวอั๋นจะทำการนับ1
ค่ะ
2 และ 3ถ้าวันนี้อั๋นเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจให้พี่แอมกดไลค์ให้อั๋นหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่แต่ถ้ายังไม่ประทับใจพี่แอมนั่งเฉยๆได้เลยตรงนี้อั๋นจะเก็บไปแก้ไขและปรับปรุงครับพี่
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเรามารู้กันว่าพี่แอมจะกดไลค์ให้อั๋นหรือเปล่าจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือไม่ 1 2 และ
ค่ะ ค่ะ
3 ครับโอ้โหขอบคุณพี่แอมมากครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับวันนี้ผมอั๋นในฐานะตัวแทนของโตโต้คาร์ต้องขอบคุณพี่แอมและครอบครัวมากๆครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับพี่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ